อ่ะ เครื่อง สาม ที เอ็น วี แปดแปด นะครับ หมุนเลย เนี่ยแห้งๆ เพิ่งลงมาเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้าง นี่คือตัวสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไอชุดแผ่นเหล็กไฟวีหลังเนี่ยก็คือถ้าเอาไปใส่พวกเครื่องปั่นแอร์หรือว่าใส่แมคโครก็ไปย้ายของเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างเสื้อว่าดูยังไงว่า แปดแปด นะ จุดสำคัญเนี่ยเห็นไหมจะเป็นตัวนี้ ตรงเสื้อสูบนะครับ ฝั่งใต้ท่อพักไอเสียนะ จะมีตีเลย วี แปดแปด อีกจุดหนึ่งเหรอตรงนี้คราบขี้ดินมันติดอ่ะ ไหนลองมาปาดให้ดูหน่อยดิ มีโผล่ปะดูดิ อ่า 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 อันนี้ แล้วข้างล่างอ่ะ เห็นปะอ่า เห็นไหม ถ้าของแท้เนี่ยนะครับ ข้างล่างมันจะมีตีบอกอยู่ที่เสื้อด้วยนะ สาม ที เอ็น วี แปดแปด ดูฝาครอบวาล์วหน่อย ชัดเจนนะครับ ความจุกระบอกสูบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ดูปั๊มโซล่านิดนึง ตัวนี้ก็จะใช้เป็นระบบโซเลนอยด์ดับนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปั๊มคันเร่งธรรมดา ลองโยก โยกดิ อ่า เห็นไหมลื่นเลยนะ ลื่นเลย ส่วนไอ้ตัวแพงก็คือตัวนี้เลย ปั๊มโซล่ามันนะ ลูกนึงเป็นหมื่นนะครับ ไม่ค่อยมีของด้วย หายากจริงๆโอเค